เฟิร์นเพิ่งรู้ว่าคนอื่นไม่รู้ วิธีจัดการกับความเครียด ที่มันอยู่กับเราแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น เวลาเราเครียดเนี่ยร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนออกมา ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกเครียด โมโห มันคือปฏิกิริยาหนึ่งเว้ย และมันอยู่แค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้นจ้ะ การที่เราเครียดวนไปวนมา หลังจาก เก้าสิบ วินาทีเนี่ย คือการที่เราเติมฟืนเข้าไปในกองไฟ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าความเครียดของเราเนี่ยมันส่งผลกระทบไปถึงคนรอบข้างมากแค่ไหน เพราะเราเป็นไฟไง เราเป็นกองไฟนั้นอยู่ แล้วเราเติมฟืนเข้าไปเรื่อยๆ ดังนั้นเราโชคดีมากจ้ะ ที่เราเป็นกองไฟที่มีขา เราเดินออกไป สงบจิตสงบใจ ถ้าสถานการณ์เนี้ยมันไม่ work จริงๆกับเรา แล้วก็ค่อยกลับมา เพราะมันอยู่กับเราแค่ เก้าสิบ วินาทีเท่านั้น แล้วก็เลิกเติมไฟซะนะ แล้วมันจะสบายหัวใจขึ้นเยอะเลย เธอจะเบาลงเยอะ อดทนแค่ เก้าสิบ วินาที แล้วเปลี่ยนเรื่องซะ โฟกัสเรื่องอื่น แล้วมันจะหายไปเลย เรื่องเครียดเนี่ย ลองดู